สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีครับ ดอทคอม นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธี การตั้งค่าการแสดงผลหน้าต่าง Start นะครับ ใน Windows 11 นะครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันที่แสดงก็คือส่วน ด้านบนนี้ pin ก็คือ แอปที่ pin ที่ปักหมุดไว้นะครับ จะแสดงในส่วนนี้เราสามารถ คลิกลูกศรขึ้นลงเพื่อดูแอปได้ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ สอง ด้านล่าง Recommend ก็คือ จะแสดงแอปที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาล่าสุด แล้วก็แอปที่เปิดบ่อย แล้วก็ไฟล์ที่เราเพิ่งเปิดใช้งานล่าสุดจะอยู่ส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถแสดงผลเราสามารถตั้งค่าให้หน้าต่าง Start เนี่ยแสดงผล ว่า จะแสดงผลส่วนนี้มากกว่าส่วนนี้หรือจะแสดงผลส่วนนี้มากกว่าส่วนนี้เราสามารถแสดงได้สามารถตั้งค่าได้นะครับ โดยวิธีการทำก็คือนะครับให้คลิกขวาที่ หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง personalize นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาหน้า personalization นะครับ ให้เลื่อนลงมาตรง Start นะครับคำสั่ง Start อ่า ดูส่วนของ Layout นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม อันด้วยกัน ก็จะมี More Pin ครับ Default แล้วก็ More Recommendation ซึ่งค่าเริ่มต้นก็จะเป็นการตั้งค่าแบบ Default นะครับ แบบ Default ก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบที่เราเห็นกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ก็ส่วน Pin กับส่วน Recommend อ่าก็จะแสดงเท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็ สาม แถว อันนี้ก็ สาม แถว เท่าๆกัน ทีนี้ มาดูของส่วน More Pin นะครับ More Pin ก็ตามตัวครับ ก็คือแสดงส่วนที่ แสดงแอปที่ pin ไว้มากกว่าส่วน recommendation นะครับ ลองดูว่าหน้าตาของ More Pin จะเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้ก็คือ More Pin More Pin ก็คือนี่นะครับ จะแสดงส่วนของแอปที่ pin ไว้ด้านบนเนี่ยมากกว่า มากกว่าส่วนของ recommendation ด้านล่าง ด้านล่างนี่จะเหลือแค่แถวเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าทีนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ more recommendation นะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็ มาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงส่วน pin เนี่ย น้อยลง แล้วก็จะแสดงส่วนของ อ่า recommendation มากขึ้นนะครับ ก็คือส่วนส่วนที่จะแสดงตัวเนี้ยจะมากกว่าด้านบนนั่นเอง ทีนี้เราชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจเลยนะครับส่วนผมก็จะเอา default ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ตั้งค่าการแสดงผลหน้าต่าง Start นะครับ เวลาเราคลิกปุ่ม Start ขึ้นมาเนี่ย เราจะให้แสดงผลแบบไหนให้ส่วนไหน ระหว่างส่วน pin กับส่วน Recommendation ให้ส่วนไหนมากกว่ากัน เราก็สามารถเลือกได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ